สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดี อี ค่ะ เปิดเผยว่ากรณีที่ข่าวบิดเบือนเรื่องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินดิจิทัลโอนเข้าบัตรประชาชนโดยอัตโนมัตินั้น ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีจำนวน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนทั่วประเทศ จะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการ โดยหากอยู่ในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้โดยตรง จากแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง แอปพลิเคชัน App Store สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS และ สอง แอปพลิเคชัน Google Play สำหรับระบบปฏิบัติการ Android นั่นเองค่ะ ในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตน เข้าร่วมโครงการในระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานที่ที่รัฐบาลกำหนด ซึ่งจะมีการแจ้งระบุสถานที่อย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการเตรียมการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งเป็นข้อมูลโดยตรงจากรัฐบาลที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ในเว็บไซต์ Digital Wallet หรือเว็บไซต์กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลไทย และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านศูนย์บริการข้อมูลโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet โทรสายด่วน Digital Wallet หนึ่ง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  พร้อมให้บริการและคำแนะนำปรึกษาแก่ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ